โอ้ทุกคนครับ มันไม่ใช่แล้ว มันคืออะไรกันเนี่ย โอ้ผมไม่ได้ save เกมครับโอ้ my god ผมต้องมาเริ่มใหม่ เอาเป็นว่าการเริ่มใหม่อันนี้นะครับก็ถือเป็นการเดินเรื่องใหม่เลยก็แล้วกัน ใน part แรกเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็ทำไปเยอะพอสมควรแต่ part นี้เนี่ยผมจะทำให้ดีกว่าเดิมผมที่ในฐานะผมเป็นเจ้าเมืองผมก็ยังไม่ละทิ้งธงประจำของเราก็คือหอยทากแล้วก็สีม่วงแต่เราจะไม่เสียเวลาครับผมเพราะว่าตอนนี้เราจะต้องเดินหน้าลุยต่อไปทำในสิ่งที่เราต้องทำครับผมในการพัฒนาแล้วแบมสวยจัด เอ้ยและนี่ผมหายไปไหนอะ เอาไปอยู่ฝั่งนี้เลยโอ้โห เอาละน้องงัวครับ น้องวัวเฮ้ยแล้วผมมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยผมจะมาดูวัวผมเหมือนว่าเราจะเข้ามาดูคนงานได้แล้วนะครับ อุ้ยแล้วเหมือนวัวเราจะเปลี่ยนสีด้วยนะครับ วัวตัวเก่าของเราเนี่ยจะออกสีส้มเป็นแปล่นนะอันนี้เหมือนจะออกสีดำทะมึน เอาละครับแล้วมันก็เสร็จแล้วโอ้ my god ตอนนี้เราก็จะใส่คนไปหนึ่งคนครับเพื่อที่จะให้เขานั้น มาตัดไม้ทำลายป่าให้เราตรงนี้คือเป็นที่ตัดไม้แล้วเราต้องสร้างอะไรต่อไปครับ จะเป็นที่แปรรูปไม้อีกทีหนึ่งนะอุ้ย เอาข้างๆกันเลยไหมล่ะครับทุกคนจะได้แบบว่า เวลาทำอะไรมันจะได้ง่ายขึ้นเวลามันอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยได้ปะเอาละมาสร้างกันเลยครับถ้าไม่สร้างมันจะไม่เสร็จนะครับสวัสดีครับลูกบ้านผมขออนุญาตแทนตัวเองว่าผู้ใหญ่บ้านแล้วกันครับผมชื่อผู้ใหญ่บ้านอโลนยินดีที่รู้จักครับยินดีได้ทุระ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุบดินครับแต่ว่าได้ไม้มาอันนี้ก็คือโคตรเท่ลูกบ้านครับอันนี้คุณชื่ออะไรครับผมคุณตอบผมมาหน่อยครับคุณชื่ออะไร คุณผู้หญิงครับคุณชื่ออะไรครับ ไปไกลไปอีดอกอ้าวผมคาดว่าหมู่บ้านเรานะครับผมจะสร้างในส่วนของตรงนี้นะ แล้วบ้านเนี่ยผมจะสร้างแบบว่าในโซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับบ้านเราจะอยู่ติดเขตชายแดนพอดี แล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดรวมพลของเราครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราจะสร้างคลังเก็บของก่อนดีหรือเปล่าหรือว่าจะสร้างบ้านก่อนเพื่อให้รู้ว่าเราจะสร้างตรงไหนแทนนะครับซึ่งบ้านจะหันหน้าไปทางไหนนั้นเลือกเลยครับเพราะว่าโบสถ์เราจะไว้ตรงส่วนนู้นนะครับ เฮ้ยโบสถ์เราไว้ฝั่งไหนวะลืมดูเลยอ๋อโบสถ์เราไว้ฝั่งนี้แสดงว่าบ้านเนี่ยเราต้องหันหน้าออกนะครับก็คือหันหน้าไปหาโบสถ์นะวางเป็นมุมเฉียงเฉียงเฉียงไว้ฉี่เฉียวหัวชัวเฉียวเหีย วางเป็นมุมเฉียงไว้เลยไป สวยจัดสร้างเลย ให้มันรู้ซะบ้างว่าบ้านใครเป็นบ้านใครดูดีมีกี่หลังครับเนี่ย1 2 3 4 5 6หลังโอ้โห เอาละครับ ตอนนี้เหมือนว่าเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าบ้านแล้วนะ โอ้โห บ้านหลายหลังแบบมากๆเลยนะครับ แบบเดิน เอ้ย มันแบบว่ามันไล่ระดับชั้นด้วยเหรอ บ้านนี่แบบว่า เอ้ย เดินขึ้นเนินด้วย โอ้โห โคตรเอาอ่ะ ที่ขึ้นเนินด้วยครับ ซึ่งบ้านหลังพวกนี้นะ จะเป็นบ้านที่เอาไว้ให้กับ คนที่มาอยู่กับเราแรกเริ่มเดิมทีนะครับ ในการที่เราจะมาพักผ่อนนะครับ ตรงนี้ โอ้โห และอันนี้ขึ้นเตือนครับ คือขึ้นเตือนน่าจะแบบว่า สามารถให้เราทำการเกษตรได้ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เหมาะที่จะทำนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราควรที่จะไปโฟกัสเกี่ยวกับทรัพยากรนะ เพราะว่า ทรัพยากรเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ถ้าเกิดเราว่าเราไม่มีทรัพยากรเนี่ย มันจะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างลำบากมากๆเลยนะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าต่อนะ คือการแปรรูปไม้อันนี้ครับ ซึ่งการแปรรูปไม้เนี่ยผมว่าจะมาอยู่ใกล้ๆกันอีกแหละ เพราะว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ในการที่เราจะมาแปรรูปไม้ใกล้ๆนี้ สวยจ้าด นี่เลย ผมสร้างตรงนี้เลย ให้มันใกล้กันเลยอ่ะ สร้างกันไวมากเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปดูแป๊บหนึ่ง เอาเรื่อง อ้าว ทางไหนวะเนี่ย อ๋อ ข้างหลังนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ทางนี้ อ๋อ ในนู้น อุ้ย หาไม่เจอ ผมลงไปแล้วนะครับ อ้าว อ๋อ ผมเหยียบอยู่บนไม้ ผมเลยลงไปไม่ได้ เอาตรงนี้แล้วกัน อะ ลงไปไม่ได้ทุกที่เลยอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย เอาละ <coughs> ทุกคนครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าทุกคนนั้นได้ทำการทำงานได้ดีเยี่ยมนะครับ นั่นคุณตอกอะไรอยู่อ่ะ มือคุณสัมผัสอะไรอยู่ หุย เหมือนจะใกล้เสร็จแล้วนะ เอาละเว้ย เหมือนจะเสร็จแล้วนะครับ ในเรื่องของโรงแปรรูปไม้ ตอนนี้ผมว่าผมจะต้องใส่ไป1คนนะ ใช่ปะผมว่าผมต้องใส่แล้วปะ1ครอบครัว โอเค ใส่ไป1คนครับ แล้วก็ให้เขาแปรรูปไม้ให้เพื่อที่เราจะสร้างเจ้าสิ่งนี้ และอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ ก็คือเป็นในเรื่องของการดูแลไม้ทำลายป่าของเรานะครับ การที่เราตัดไม้ทำลายป่านั้น มันจะต้องมีคนดูแลครับ นี่เลยเดี๋ยวผมสร้างไว้ตรงนี้แหละ และตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ในเรื่องของทรัพยากรเบื้องต้นเนี่ยผมสร้างหมดแล้วนะฝั่งนี้ และฝั่งนี้ผมก็สร้างเจ้าสิ่งนี้ไปแล้วครับ แต่ว่าเบอร์รี่เนี่ยผมไม่ได้ ไม่ได้สร้างนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหมู่บ้านของเรานั้นมี 15 คนแล้ว ซึ่งเท่าเดิมเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าค่าชื่อเสียงของเราเนี่ยมีถึง 44 แล้วนะครับทุกคนดีปะล่ะผมว่าดีโคตรอะทุกคนครับผมว่าผมลืมว่ะผมลืมย้ายวัวมานะเฮ้ยผมลืมจริง ผมต้องทำการย้ายน้องวัวมานะครับ เพราะว่า น้องวัวเนี่ยมันอยู่ไกลเกินไปนะเราต้องย้ายมาใกล้ๆโรงตัดไม้ของเรานะครับว่ะน่าจะดีนะ เราย้ายมาไว้ตรงนี้เลยปะล่ะน้องวัวเราจะได้แบบใกล้ๆทางด้วย ปึกเข้าให้โอเคน้องวัวเราจะได้อยู่ตรงนี้นะครับ เอาเรื่องเสร็จอย่างว่องไวแล้วดูแบบว่ามีน้องวัวมาเพิ่มปะซื้อวัวเพิ่มดีไหมครับทุกคนเฮ้ยอันนี้อัพได้ด้วยอ่ะอัพเกรดไปเลยอัพเกรดไปเลยรออะไรอ่ะ ฮะ เอา อะไรกันครับโอ้ my god ผมขอโทษ ที่ดูแลคุณไม่ดีโอ้เรียบร้อยครับจอนนี่ขยี้เบ้าหน้าล่วงไปแล้วหนึ่งเฮ้ยแสดงว่าปัญหาของเรานั้นเริ่มจะมีเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเสบียงของเรานั้นหมดแล้วนะครับทุกคนโอ้ my god เสบียงหมดแล้วเราต้องจับปลาแล้วครับงั้นน่ะผมพลาดแล้วครับทีนี้ผมพลาดแล้วโอ้แล้วคนเกิดการล้มตุยขึ้นมา งั้นเดี๋ยวเราสร้างเป็นที่เป็นคลังเก็บของก่อนนะเอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้เลยปะล่ะใกล้ๆกัน หน้าบ้านหลังบ้านนี่เดี๋ยวเราเอานี้ต่อด้วยเฮ้ยผมทำให้คนอื่นเขาแบบว่าล่วงไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ไหนครับโอ้โหทอมมี่ ผมขอโทษทอมมี่ยืนไว้ไรทอมมี่10 วินาทีครับ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อ้าวตายห่าแล้วครับโอ้ยทอมมี่ผมขอโทษเหมือนว่าตอนนี้เราขาดแคลนอาหารครับขนมปังเราก็ไม่มีนะ โอ้โหกุ้งหอยปูปลาไม่มีสักอย่างเลยเอาว่าเราปลูกผักเลี้ยงไก่ได้นี่เลยปลูกเป็นผักไปเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงไก่นะสลับกันไปนะครับ อันนี้ก็ปลูกไม่ได้อีกนะครับเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะได้แต่ว่าเราจะต้องนำเข้าหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจว่ะเอาละครับตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งอันนี้ เราต้องขุดดินหลุมฝังด้วยนะครับเนี่ย ผมทำให้เขาตุยนะครับโอ้โห อันนี้คืออะไรอะสุสานโอ้โหเราต้องสร้างสุสานอีกเหรือครับเนี่ยแล้วสุสานผมจะไว้ตรงไหนดีวะเอาไว้ข้างหลังนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าบ้านเมืองเราจะได้อยู่แบบสงบสุขและสุขสบาย อันนี้คือสุสานจริงไหมครับเนี่ยเฮ้ย คนแรกที่จากเราไปอะไรกันครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยเขาจากผมไปไวเกินและเอาแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือที่เก็บเสบียงอาหารของเรา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของใช้ของอะไรของเรานะครับโอ้โห เป็นอะไรที่ดีโคตรเดี๋ยวผมจะ ที่เก็บเสบียงเนี่ยผมจะใส่ไป1คนนะ ตอนนี้ของเราจะไม่ได้ขาดแล้วครับ แล้วก็อันนี้คือ เป็นในเรื่องของการหิวน้ำเหรอครับอุ้ยเฮ้ยเราไม่มีน้ำเหรอเนี่ยเดี๋ยวผมสร้างที่ขุดน้ำก่อนครับแป๊บนึงนะ อยู่ไหนครับเนี่ย น้ำจะอยู่ในหมวดของอันนี้แน่เลยครับน้ำอุ้ย แล้วการที่เราสร้างน้ำเนี่ยเขาจะบอกด้วยนะครับว่าตรงไหนมีน้ำบ้างนะ เอาเรื่องจัดซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าผมจะสร้างตรงนี้เลยนะบ่อน้ำเอาเป็นว่าใกล้ๆเลยครับ โผเข้าให้ตรงนี้1บ่อครับเอาบ่อเอาบ่อบ่เอาบ่เอาเอาบ่อล่ะนี่ไงบ่อเอาไปเลย1บ่อครับเอาล่ะแล้วตอนนี้อะไรมันขึ้นมาอีกแล้ววะทุกคนครับอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นหินเหรอครับหินหมดหรือยังไงทำไมมันขึ้นเงี้ยผมงงว่ะเดี๋ยวผมจะสร้างในส่วนที่เรียกว่าที่เก็บของก่อนนะครับเพราะว่าเขาเรียกร้องให้เราสร้างแล้วนะไปเลยที่เก็บทรัพยากรนะถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เราจะไม่สามารถเก็บของได้เลยนะครับ เอาเรื่องเหมือนว่าเราจะมีของอยู่ในนี้ถึง20 หู20 ชิ้นเลยแล้วก็สิ่งที่เราจะสร้างต่อไปเนี้ยก็คือตลาดนัดซึ่งเรายังไม่ต้องสร้างดีกว่าเนาะตลาดนัดอะคนยังไม่ค่อยมีเลยครับจะสร้างตลาดนัดซะแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปสร้างในเรื่องของการขุดแร่ขุดหินก่อนดีกว่าครับทุกคนจริงป่ะเพราะเราต้องใช้อัน สิ่งที่เรียกว่าโคลนหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะในการที่เราจะอัพอะไรไม่ใช่อัพดิในการที่เราจะสร้างโบสถ์นะครับซึ่งถ้าเรามีโบสถ์นี่จะเป็นเรื่องที่ดีมากเอาว่ะเดี๋ยวผมสร้างเลยตรงนี้เลยครับสร้างตรงกลางเลยโป้งนี่เรียบร้อยครับแล้วผมก็ดึงถนนครับเพื่อให้มันเข้าไปด้านใน ทำไมโค้งล่ะโค้งทำไมครับพี่ พี่จะโค้งทำไมครับผมถามพี่หน่อยนี่เลย โจ๊กเอาให้โอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้เลยนะเป็นที่ที่เราเอาไว้ขุดแร่หินดินทรายครับเอาว่าตอนนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่าที่ขุดแล้วนะครับ ซึ่งเราต้องยัดคนเข้าไปด้วยนะเพื่อให้เขาขุดนะครับผม เอาเลยนี่ผมยัดไปเลยไง1คนครับเอาละตอนนี้ก็เข้าในฤดูหนาวแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปดูในเมืองก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างอุ้ย เป็นเมืองที่สงบสุขสุดๆเลยนะครับโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นที่ขุดต้นไม้นะใกล้จะหมดป่าแล้วนะครับต้นไม้ตรงนั้น แล้วก็เป็นในเรื่องของวัวนะครับผมก็มีที่จอดแล้วแล้วก็มีน้องวัวถึง2ตัวเลยทีเดียวเฮ้ยมันก็คือแบบว่าน่าอยู่โคตรๆครับเหมือนจะหนาวเลยด้วยนะ และสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเลยก็คือตรงนี้เลยนะครับนี่เลยครับสิ่งที่ผมอยากจะอวดเลยก็คือแบบว่า เราจะค่อยๆเดินนะครับเราปลอมตัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมสวมบทก่อนเอาละตอนนี้เราสวมบทบาทว่าเราเป็นชาวบ้านครับผมเราจะเดินออกทางนี้นะโอ้โหแล้วแบบว่าดีมากอะวิวดีมากถ้าเกิดเป็นด้านหลังนี้นะครับเวลาเรานั่งขี้อย่างเงี้ยเราก็จะมองวิวออกไปด้านข้างอย่างนี้นะโอ้โหเป็นอะไรที่ดีโคตรครับตรงนี้เนี่ยคือไฮไลท์เลยนะครับผมบอกได้เลยว่ามันคือไฮไลท์เลยนะใครที่อยู่บ้านหลังนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ายกมือขึ้นมาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวามาได้เลยครับใครที่นั่งขี้ตรงนี้คุณจะเห็นวิวแบบว่า1 ล้านนะครับวิว1 ล้านน่ะผมบอกแค่นี้แหละว่ามันโคตรดีจริงๆนะครับผมเอาละเหมือนว่าฝั่งนี้เนี่ยผมยังไม่ได้มอบหมายงานให้เขานะครับซึ่ง มันมอบหมายอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราไม่มีเงินพอที่จะไปให้เขาทำนาทำไร่นะโอ้โหบางทีก็แอบเสียใจนิดนึงครับเฮ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย ทำไมมันเว้นระยะอย่างเงี้ยโอ้โหเกมทำไมไม่ตรงล่ะครับตรงนิดเดียวก็ไม่ได้เลยโอ้โห และดูเหมือนว่าเราคงจะไม่ทำฟาร์มจะไม่ทำไร่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะว่าการที่เราจะต้องมีข้าวกินนะครับมันต้องมีพวกทรัพยากรพวกนี้ด้วยนะ ซึ่งเราต้องสร้างจริงๆครับทุกคนเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยตรงนี้นะครับเหมาะกับการปลูกข้าวไร้มากนี่เลยถึงนี่เลยนะครับแล้วก็บึบไปเลยอ้าวใส่ยังไงดีหุยนี่มันจะเป็นการวนได้ด้วยดิตามฤดูกาลเลยครับคือเราควรปลูกอันนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยบาเล่ flax เราไม่ควรปลูกนะเขาบอกว่า flax เนี่ย 19% ครับที่ความเหมาะของมันเราเอาปลูกแบบข้าวอย่างเดียวเลยปะล่ะปลูกข้าวแบบว่าอย่างเดียวเลยไหมนะครับทุกคนดีปะเราจะได้ไปโม่เป็นแป้งแล้วก็ส่งออกแป้งขายแป้งอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่าไหมครับขอดูก่อนครับว่าผมยังขาดอะไรอยู่บ้างนะไม่น่าขาดแล้วนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นชาวนานะครับคือบ้านชาวนาที่เขาจะทำ ข้าวบาเล่ให้เรา สวยจัดสร้างไปเลย โหกี่ปีวะเนี่ยกว่ามันจะสร้างเสร็จเนี่ยมีคนทำงานแค่คนเดียวครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยืมตัวก่อนนะครับ Let's go เอาแล้วเอาแล้วเราผ่านแล้วนะครับคือตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีคนหุยใส่ได้โคตรเยอะ เราสามารถให้เขามา1ครอบครัวครับที่จะมาทำ ปลูกข้าวให้เราได้ด้วยนะ ว่าดีโคตรอาหารเราน้อยลงแล้วดิทุกคนอาหารเราเหลือชิ้นเดียวอ่ะเฮ้ยทำยังไงดีวะเนี่ยเราไม่มีทั้งเบอร์รี่ เราต้องพึ่งอย่างเดียวเลยครับพึ่งของที่แบบว่าเราสามารถหาได้เอาเรื่องแล้วดูดิแบบว่าทำไร่ทำนากันทั้งหลังนี้ตรงนี้เราสร้างอะไรได้อีกไหมอะผมอยากรู้อะ ตอนนี้เราควรจะสร้างอะไรอีกหรือเปล่าครับอันนี้เหรอกังหันลมเลยครับกังหันของเรานั้นจะอยู่ประมาณตรงนี้หรือเปล่า เอาไว้โม่ข้าวที่ทำเสร็จแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสร้างตรงไหนดีวะตรงนี้เลยปะล่ะเดี๋ยวเรารอให้มันสร้างเสร็จนะจะอยากรู้ว่ามันจะสวยขนาดไหนอะดิอันนี้เหมือนจะนี่คืออะไรครับเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกว่านี่คือแคมป์โจรครับซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองเราปะ เฮ้ยอยู่ใกล้เลยเฮ้ยมันมีแคมป์โจรด้วยนะครับผมอยู่อย่างสงบสุขมาตั้งนานเจอแคมป์โจรเฉยเลยพอลงไปดูแคมป์โจรได้ไหมวะ ไม่ได้ด้วยนะครับลงไปดูไม่ได้ด้วยนะคุณดูดิ มันเตรียมพร้อมสู้จัดอะชาวบ้านเราแบบว่าเหลือแบบน้อยมากชาวบ้านมีแค่15คนตั้งแต่เริ่มเกมคือผมงงว่าผมสร้างบ้านเพิ่มแต่ไม่มีคนมาอยู่คืออะไรครับบั๊กแน่นอนครับอันนี้อันนี้เรามีทหารอยู่40นายเลยแหละครับอันนี้น่าจะเป็นอาวุธนะไม่ใช่ทหารแล้วมันเป็นเรื่องแล้วไงผมได้ที่ผลิตแล้วนะครับคือที่โม่สิ่งที่เรียกว่าที่โม่แป้งโอ้ my god โอ้โห และนี่ก็คือเมืองเริ่มต้นของเรานะครับโดยที่เรานั้นได้เริ่มจากศูนย์จากกระต๊อบหลังเล็กๆส่วนกลายมาเป็นกระติบหลังเบ้อเริ่มแบบนี้ โหมีทั้งแบบว่า กังหันลมนะครับเอาไว้โม่แป้ง แล้วก็นี่จะเป็นเกี่ยวกับวิวของหมู่บ้านของเรานะครับทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้นะครับจะเกิดมาไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีน้องวัวตามที่ผมเคยบอกไว้มันเป็นเมืองที่ถึงจะไม่ perfect มากครับแต่ว่าเรานั้นก็ได้ทำการ สร้างมันแบบว่าอย่างเต็มที่นะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อติดตามชีวิตของท่านหลอดคนนี้ต่อไปด้วยนะครับเจอกันเมื่อโลกต้องการไปเว้ย